สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางบ้านหนองเทาตำบลเมืองน้อยอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งวันนี้เราเปิดรวมยางขายในระบบ ที อาร์ ที ผ่านตลาดกลางบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งยางเราวันนี้ประมาณการอยู่ที่ สิบหก ตันนะครับ ใช้น้ำกรดฟอร์มิก อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้งหมดเลยเราจะใช้น้ำกรดฟอร์มิกทั้งหมดนะครับ ซึ่งวันนี้ เราจะเชิญ ผู้ประมูลดูนะครับ ดูสภาพยางนะครับ ดูสภาพยางว่า ดี อาร์ ที ของกลุ่มเรา จะเท่าไหร่นะครับ เอาเชิญครับกรรมการครับ ผ่าครับ
ก่อนเนาะ
อ่าผ่า อ่าลองเอามาผ่าเทสดูนะครับ ยางเราจะอยู่หกถึงแปดมีดนะครับ อ่า ผ่า ครับสภาพยางครับ อ่า โอเคครับวันนี้ขอบคุณไปยังท่านผู้ประมูลแล้วก็ ตลาดกลางบุรีรัมย์แล้วก็กยทสาขาเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่สนับสนุนมาตลอดนะครับ ครับสวัสดีครับ ขอบว่าขอข้าวบ้าน